เอาละครับคุณผู้ชมก็มาถึงอีกหนึ่งห้องนะครับนั่นก็คือห้องของ GAV นั่นเองนะครับหรือว่า Grand Audio and Visual นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ตามที่เราได้เกริ่นเอาไว้ใช่ไหมเราบอกว่า 2 ห้องมูลค่าเท่าไหร่
ใช่ 10อ๋อ100 ล้าน
100 ล้านเมื่อกี้40 ล้านแปลว่าเราเหลือเงินทอนเท่าไหร่
ใช่ 60 ล้าน
ห้องนี้ผมเก็บเอาไว้ให้พิเศษสำหรับคุณผู้ชมเลยนะเพราะว่า60
ค่ะ
ล้านบาทหน้าตาเป็นยังไงเสียงจะดีขนาดไหนแล้วมันมีอะไรบ้างขยับมาด้านนี้ครับ
โอเคค่ะไปดู
นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
หล่อไหม
สวัสดีครับ
ะ
ลำโพงหรือว่าคนหล่อมากหล่อมากโอ้โหวันนี้
<laughs> ลำโพงครับลำโพงลำโพงสวยมากสวัสดีครับ
แก๊ป
สวัสดีค่ะ
พี่เก่งสวัสดีครับ
แต่งตัวดีมากเลยนะครับ
พี่แก๊ป
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
แก๊ปครับห้อง
ก็
GAV เนี่ยทุกๆงานไม่เคยธรรมดาเลยแต่ครั้งนี้
ครับ ใช่
ขอความรู้สึกก่อนว่าสถานที่จัดงานเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าที่นี่ห้องสวยนะครับ เราก็จัดเอาลำโพงมาลงมาวาง ลองดูโอ้ผมว่าสวยเลยน่ามาเดินมากงานนี้นะครับ
นะ เนาะ ครับโปร่งโล่งสบายแล้วก็ห้องใหญ่เหมาะสำหรับลำโพง system ระดับ60
ห้องสวย ครับ ครับ
ล้านบาท
<laughs> ครับผมครับ
นะ อย่างนี้มันมีอะไรโอ้โหแต่ของมันเยอะมากเลยนะแก๊ป
ครับ
เยอะ
อยากแนะนำอะไรก่อนหรือว่าเอาพระเอกเลย
มาก
เอา
ดีไหม
ก็เด่นๆของเราก็น่าจะเป็นลำโพงนะครับ
เอาพระเอกเลยก็ได้ค่ะ
ก็จะเป็น
โอ้โห
Kharma Enigma Veyron รุ่น EV2D นะครับตัวนี้ก็ประมาณ450,000นะครับ
ครับ ก็ไม่แพงนี่ 450,000
ยูโรครับ
อะ
ยูโรนะฮะก็ประมาณเกือบ
450,000 ยูโร
ครับประมาณเกือบ
โอ้โห
เออ
20 ล้านนะพวกนี้
เขาไม่บอก
คูณอะไรอ่ะโอ้โหนี่เขาคิดเป็น
คูณ 40
เป็นบาทกันเหรอคะ
คูณ40
คูณ40 นะครับ
อืม
อุ้ย
ก็จะเป็นคู่นี้เด่นๆคู่นี้จริงๆก็เด่นนะคู่นี้เนี่ยเป็น
ไอ้คู่นี้น่ารัก
ลำโพงของกรมวุ้นนะครับเป็น Active Wireless เดี๋ยวนี้ เขานิยมเล่นแบบเสียบปลั๊กเล่นเลยง่ายๆนะ
ค่ะ
ไม่
ครับคนมีกระตัง
คล้าย
มีสายเหมือนหุ่น
หุ่นยนต์ เหมือน robot
ๆอ่าใช่คล้ายๆหุ่น
ยนต์เลย
นะครับ
ยนต์เลยค่ะ
ครับคู่นี้ก็ประมาณ
หน้าตาน่ารัก
80,000 เหรียญ2 ล้านกว่าบาท2 ล้าน 3 ล้านไม่เกิน2
อ๋อ
โอ้โห
ล้านกว่าบาทนะครับ
อ๋อ
ไอเราจะพูดว่า ย่อมเยาก็ไม่ได้แต่จะบอกว่ามันย่อมเยาวกว่านี้ก็
ไม่ใช่
ใช่ครับ
พอได้
ครับ
ค่ะ
ก็เด่นๆนะครับ
โอ้โห แล้ว
นี่มีเปิดตัวใหม่
มีอะไรอีกคะที่เด่น
เลยที่แรกเลยนะผมว่าอาจจะที่แรกในโลกในงานโชว์นะครับก็เป็นตัวนี้นะครับเป็น
ๆค่ะ
Kronos Discovery นะครับไม่รู้ที่แรกหรือเปล่าแต่เป็นตัวล่าสุดของทางแบรนด์นี้เลยนะครับว่าเป็นใช่เป็นแบรนด์ที่ทำ
อันไหนฮะ ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
Turntable ได้ผมว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นเป็น Kronos ตัวรุ่น Discovery นะครับ
ครับโอ้โห
ประมาณก็ตัวเฉพาะตัว turn อย่างเดียวนะพวกนี้เขาจะขายแยกกับ tonearm ก็แยกตัว turn pure ๆเนี่ย
อันนี้นะครับคือ tonearm นี่คือแยก
แยกขายไอตัว turn pure ๆของเขาเนี่ย120,000
นะฮะ
เหรียญ
เหรียญหรือยูโร
เหรียญ
120,000
เหรียญหรือยูโรเนี่ยนะครับเหรียญนะครับโทษ
เหรียญ
อ่า
ไอ tonearm เนี่ย22,000 เหรียญ
20,000 คูณด้วย 40
โอ้โหรวมๆกันนี่ งานนี้คือตั้งใจขนมาโชว์เต็มที่เลยเป็นโอ
เออ
ค่ะ
กาสน้อยมากนะที่จะมี system ในระดับราคาแบบนี้มาโชว์
ใช่ฮะ
ใช่ไม่ได้
ให้ฟังให้ชมกันนะครับ
เพราะเนี่ยพอเรากำลังพยายามจะบอกคุณผู้ชมบอกว่ามันไม่ง่ายจริงๆนะคือใช่เราเหมือนเราเชียร์ว่าแบบมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายแต่มันไม่ง่ายจริงๆอ่ะคือถ้าเกิดคุณผู้ชมอยู่ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม อืม
คือแต่ละชิ้นเนี่ยผมว่าการขนย้ายนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
มันทุกครั้งที่เราเอาของแบบนี้มามันมีความเสี่ยงในการเกิดความเสียหาย
อืม ใช่
ใช่
หมด
ค่ะค่ะ
ใช่
แต่ว่าก็ตั้งใจจะเอามายิ่งคู่นี้
อืม
DAC กับสตรีมมิ่งเนี่ยครับ DAC กับสตรีมมิ่งคู่นี้เนี่ยก็
นี่
200,000 กว่า
ค่ะ
240,000 ยูโร
ฮะ
อืม220,000
โอ้
240,000 ยูโรนี่ก็
แสน
หลายบาท
ใครมีเครื่องคิดเลขไหมเนี่ย
ใช่ห้องนี้เขาไม่บอกราคาเป็นหน่วยเป็น
ได้
เออหรือกระดาษทดก็ได้แบบโอ้โห
บาทใช่ไหมคะ
นี่ยังไม่เจอกับนี่ Power Amp 4 ตัวถังนะ
โอ้ โห
Monoblock 4 ตัวถัง Set Precision รุ่นใหม่ล่าสุด รุ่น M10 ครับก็4ถังนี้ก็ 200,000 กว่ายูโรเหมือนกัน
โอ้โหสี่ถังนี้รวมกัน
4ถังใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
โหอันนี้
ก็อยากให้มาฟังอะเนาะราคามันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับถ้าฟังให้เพราะไพเราะนะครับ
อืม อยากฟังคุณภาพ
แต่รับรองว่าสมศักดิ์ศรีแน่นอนเพราะเราอยู่ในโซน high-end นะทุกสิ่งทุกอย่างคือ high-end หมดคือที่สุดของที่สุดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
คุณภาพ
อันนี้คือเป็นห้องเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกอันนี้เรียกว่าอะไร audiophile
ครับ
ใช่ไหมคือการฟังเพลง
ใช่ครับ ครับ
แบบ pure ๆไม่มีอะไรแบบทุกอย่างไฟสะอาด
ค่ะ
ฮะ
กำลัง
ครับ
ถึง
ใช่
ลำโพงคุณภาพเลิศดอกเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดแต่ก็ไม่ลืมถึงเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆอย่างการสตรีมมิ่งนะครับเขาไม่ได้ทิ้งไปไม่ใช่แบบว่าโอ้คุณจะต้องฟังแต่ไวโนอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดคุณยังฟังไวโนคุณก็อย่าลืมนะแยกชิ้นนะ
ครับ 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 ใช่ ครับ ใช่ นี่ได้ battle กันเลยนะว่าเดี๋ยวนี้สตรีมมิ่งเนี่ยเขาเข้าใกล้
เออใช่ใช่
turntable ได้แค่ไหนละ
เออ
สตรีมมิ่งในยุคปัจจุบันทำดีๆเนี่ยเสียงขนลุกเหมือนกันใช่ลองมาฟังกันดูนะครับน่าจะ
ใช่ อ่า ใช่แบบ โอ้โห
อยากให้ลองมา
สนุกดี
ใช่ใช่
ฟังกันนะคะ
นะ
แล้วมีไอ้ตรงคำว่า battle โอ้ผมชอบมากไอ้ตรงคำว่า battle เพราะว่าคือเขาไม่ได้แบบว่าโอ๊ยต้องอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็นไฮไลท์แล้วเขาจูนอย่างเดียวนี่เขาจะต้องเปิดให้ลูกค้าฟัง
ครับ
ทุกอย่างทุกแบบทุกแนว
อืม
นะครับโหมองไปรอบห้อง
หรือถ้าอยากเล่นย้อนยุคนู่นข้างหลังนู่นนะครับ
ไหน
โอ้โห
Metaxas Babylon นะครับเป็น R2R หรือเป็น reel tape ที่มันหมุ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 นเหมือนแต่ก่อนเนี่ยย้อนกลับไปเล่นในยุคนั้นเลย
อ๋อไอ้นั่นน่ะนะ
นี่นะครับเป็น reel tape นะครับ
โอ้โหต้องไปดูใกล้ครับไปดูใกล้
สวยมากเลยเหมือนยานอวกาศ <laughs> ดีไซน์สวยมากครับ
สวยเนาะดีไซน์สวยมากเลยค่ะสีก็สวยด้วย
โอ้แต่คุณแก๊ปนี่ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องดูหนังฟังเพลงอะไรแต่โอ้โห
ดีไซน์สวยมาก <laughs> เป็น reel ตัวนี้เป็น reel นะครับ
นี่คาร์บอน
อันนี้
นี่คือ
อันนี้ใช้
ใช่อันนี้ก็เป็นม้วนเทปเวลาเขาเล่นเขาหมุนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็มีเปิดให้ฟังเหมือนกัน
ค่ะ อุ้ยสวยมากดีไซน์สวย
อ๋อไม่เปิดให้ฟังด้วย
เปิดให้ฟังเหมือนกันเปิดให้ฟังทุกครบทุก format นะครับเป็นทั้งมีทั้งวันนี้เรามีทั้ง turntable
ครับ
มี streaming แล้วก็มีย้อนไปเล่น R2R
โห
เทป reel นะ
ผมว่าผู้ชมคุณผู้ชมบางท่านยังไม่รู้เลยว่ามันเรียกว่าอะไรผมยังไม่รู้เลย
ครับ
R2R
ครับ reel tape
อ่า
Real Tape นะครับ
reel tape
เรียวเทป
แล้ว amp ก็มีให้ฟังตั้งแต่ amp หลอด amp hybrid นะครับsolid state มีครบนะครับแบบไม่มี amp แบบ wireless active speaker ก็มีอย่างโกมุนนะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าครบ
โอ้ห้องนี้ถือว่าครบสมศักดิ์ศรี
ว่าวันนี้จัดมาครบมากเลยนะ ครับ
ใช่สมศักดิ์ศรีมาก
สมศักดิ์ศรีไหมนี่แค่วันแรก
ครับ
นี่แค่วันแรกแล้วพาดูแค่2ห้องมูลค่ารวมกัน100ล้านบาท
แค่สองห้องนี้ก็ว้าวมากๆแล้ว
ใช่ไหม
ครับ
หูนี่เป็นเครื่องเสียงที่ว่า
อืมสุดยอด
high-end คือผมพยายามจะเปรียบเทียบในหัวไง
ครับ ครับ
สมมติถ้าเกิดเราบอกว่าบ้านผม100ล้านเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันคือได้บ้านไงได้
ครับ
อ่า
ที่ดินได้ดู
ครับ
หูแต่นี่คือแค่ ระดับไหนอะที่คุณจะต้องฟังเพลงแล้วคุณจะต้องแบบ
ครับ อืม
60ล้าน
ครับ
เครื่อง
แล้วเทปอย่างนี้จะหามีอัลบั้ม
มีขาย
อะไร
อันนี้ Patricia Barber นะครับที่ใส่ไว้อยู่นะครับแพงด้วยเดี๋ยวนี้ขาย10,000
อือฮึ
กว่าบาทริวม้วนหนึ่ง
โอ้โหแล้วมันมีกี่เพลงเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โห อย่างนี้ก็มีประมาณ 3 4 5 เพลงครับหมดแล้ว
แค่นั้นเอง
ครับผมแล้วเวลาเล่นเสร็จก็ต้องกรอด้วยนะ กรอกลับเข้ามาในม้วน
แม่
<laughs> คือเล่นเครื่องเสียงนี่ต้องใจเย็นๆต้องยิ่งเล่นย้อนยุคเข้าไปเรื่อยๆจะยิ่งทำให้เราใจเย็นขึ้นเรื่อยๆ
เออ เออเออ เออเออ
เราว่า turntable เนี่ยเล่นยากนะคือไม่มี skip track
เออเออใช่ไหนกว่าจะเออเออ
ต้องฟังให้เข็มมันไหลไปเรื่อยๆ ไอ้นี่ก็ยากเข้าไปอีกเพราะต้องมาคอยม้วนหมุนหมุนหมุน
โอ้เล่นแล้ว
อืม
หมุน
ต้อง
ต้องกอ
ฟิล์ม
ม้วนเก็บด้วยนะ
เอง
เออ
แต่มันคือเสน่ห์ของการเล่นเครื่องเสียงอะถูกไหมจะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
มาแบบแค่นี้กด fast forward ปุ๊บปั๊บปั๊บมันก็ดูง่ายไปแต่มันก็สะดวกดีเนาะ
อ่า ครับใช่ใช่ ใช่
โอ้ย
อืม
โหเจ๋งมากเลยอะ
ครับ
โหขอบคุณมากขอบคุณมากแกเพราะว่าห้องนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าที่สุด
ยินดีครับยินดีมากเลย ครับ
ของที่สุดในงานแล้วเราก็เลือกที่จะเปิดห้องนะครับของทาง
ครับ ครับ
GAV ก่อนเลยเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ย
ครับ
เข้ามาชมกันเยอะยังไงเดี๋ยวรบกวนแก๊ปฝากนิดนึง
ครับ ครับก็งานนะครับจัดที่โรงแรม
ครับ
Marriott Marquis นะครับซอยสุขุมวิท 22 เนาะวันที่ 16 ถึงวันที่
2 ครับ
19 นะครับยังมีเวลาอยู่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับท่านใดก็ว่างวันไหนก็มาได้เลยงานฟรีไม่มีค่าเข้า
ใช่ อืม ใช่ ไม่มี
ไม่มีจัดให้โชว์ให้ฟังกันฟรีๆนะ
เอาให้แบบทะลักกันไปเลยให้
ฟรีเลย
แล้วก็
หูคุณต้องเสียไปเลย
ใช่โอกาสดีๆที่แบบ
นะ
system ใหญ่ๆ
อ่า
ใหญ่ๆแบบนี้นะฮะแล้วก็หลายๆผู้นำเข้าเนี่ยเขานำมาเนี่ยให้ฟังกันเนี่ยผมถือว่ายากมากผมถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่มากเลย
ฮะ เออ ใช่ ใช่ครับ
อืม
เออ
งานนี้นะ system ใหญ่ๆมาเพียบเลยผมเห็นเนาะ
ใช่แล้วสถานที่ผมบอกเลยว่าสถานที่ดีมาก
สวยมากน่าเดิน
ห้องน้ำสะอาดทางเดินอุ้ยเมื่อกี้ผมเดินเข้า
ถูกครับ
กว้างขวาง
มา
โล่ง
ซอฟต์แวร์เอ่ยอะไรแบบแผ่นเพลิน
ๆครับ
อืม
เต็มไปหมดใครจะมาช้อปปิ้งแผ่นนะช้อปปิ้งอะไรได้
เต็มเลยถูกไหม ผมยังบอกใช่ไหมบอกน้องเออยู่เลยโอ้โหไปซื้อของแพงตั้งมากมายไม่มีแผ่นฟังนี่ตายเลยนะ
ครับ
ถูกไหมโหนี่เขามา
ครับซอฟต์แวร์เต็มเลยครับ
ใช่ใช่โอเคยังไงวันนี้ต้อง
โล่งๆโปร่งๆนะครับไม่ต้องกลัวผมว่าที่นี่ปลอดภัย
ใช่
มาตรการนะ
เนาะเผื่อบางท่านยังกลัวๆอยู่นะ
ไม่ต้องกังวล
<laughs> ได้ไม่ต้อง
เช็คอันนี้เช็ค
เลยไม่ต้องห่วง
กังวล
distance check ก่อน
อ่าปลอดโปร่ง
ครับ
โอเคครับ
ครับ
ค่ะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณแก๊ปมากนะขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับพี่เก่งครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
มากนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับต้องรีบมานะวันนี้วันแรกวันพฤหัสก็จริงนะ รถ
ค่ะ
ไม่ติดเมื่อกี้ผมส่องให้แล้วรถไม่ติดเลยเลิกงานแล้วรีบมานะครับวันแรกนะมาจับจองตัวโชว์หรือเปล่า
ค่ะ รถไม่ติด รีบมาเลยนะคะ ใช่ค่ะ
ตัวโชว์ก็ได้นี่
<laughs> ตัวโชว์
ไปแล้วสีส้ม
นี่
ไปแล้วเหรอ
สีส้มไปแล้วนะ
ไปแล้วเหรอ
โอ้ย
สีส้ม Lamborghini เราไปแล้วนะครับ
โอ้โห
Karma DB9S
ยินดีด้วยค่ะ
นะใครอยากได้ตัว
อืม
ไหนตัวโชว์ตัวอะไรก็ลองดูสวยไหมพี่เก่งสวยเนาะ
สวยนะเท่มาก
สวยนะมีเจ้าของแล้ว
เหมาะกับวัยใสแฟนต้าอย่างเรากุ้งกิ้งมากมี
เท่เท่
<laughs> มีเจ้าของแล้วมีเจ้าของ
เจ้าของแล้วด้วย
หล่อเท่มาก
แล้วครับผมห้ามจับนะมีเจ้าของแล้ว
โอ้ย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 
<laughs> ล้อเล่น
ไหนมีเจ้าของแล้วเท่าไหร่อ่ะ
1.2 ล้านล้านสอง
ไม่เอาเหรียญแล้วเหรอ
อันนี้ราคาไทยละ
<laughs> อันนี้อยากขายเลยรู้ใช่ไหม
อันนี้ราคาไทย บาท
1.2 ล้านบาทแล้ว 1.2 ล้านบาทคุณผู้ชมวางข้างๆห้องนี้ นู่นทางนู้นเลยนะครับ
<laughs> ครับผม
ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันห้องตัดไป
ครับผม
ค่ะ